สวัสดีครับ เจจาก Regent Home Car ครับ วันนี้นะครับผมมีรถมานำเสนอ 1 คันนะครับ เป็นรถแนว crossover นะครับขุมกำลังไฮบริดนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ Nissan Kicks ครับ อันนี้เป็นตัว 1.2 VL ท็อปสุดของรุ่นครับ เป็นตัว e-Power นะครับ โมเดลที่ได้ไปจะเป็นโมเดลปี 2020 นะครับ ก่อนให้ดูคลิปเต็มคุณผู้ชมครับ รบกวนนิดนึงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับตัว Nissan Kicks เนาะต้องขออนุญาตเกริ่นเลย Nissan Kicks เนี่ยครับจะเป็นรถ นะครับที่เป็นไฮบริดนะครับการทำงานของเขานี่จะต่างจากไฮบริดแบรนด์อื่นอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทราบภายในคลิปนี้ด้วยนะครับนะอ่ะก่อนไปถึงตรงนั้นครับเดี๋ยวเรานะครับมาวนรอบรถกันก่อนเนาะว่าเขามีอะไรมาให้บ้างกับตัว Nissan Kicks นะครับคันนี้เป็นตัว 1.2 VL ครับจะเป็นโมเดลท็อปสุดของรุ่นนะครับซึ่งในตัวของ Nissan Kicks นะครับที่คุณผู้ชมเห็นนะจะเป็นสีขาวใช่ไหมหลังคาด้านบนเป็น black top นะครับจะมาในเกรดของตัว VL เท่านั้นนะครับเป็นตัวท็อปเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดเราออกห้างป้ายแดงนะครับเจ้าสีขาวหลังคาดำต้องบวก top up เพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับเพื่อที่จะได้สี two-tone นะครับในเกรดของตัว V ลงมาไม่สามารถทำสี two-tone แบบนี้ได้นะครับอ่ะมาเริ่มด้านหน้าคุณผู้ชมครับนะ เขาจะได้ส่วนของนะครับกระจังหน้าดีไซน์เนี่ยเป็นดีไซน์แบบ V motion นะครับสีที่ได้ไปนะเป็นสี Black High Gloss นะครับหรือสีดำเงานั่นเองนะครับโลโก้นิสสันเนี่ยเพราะมีฝังเซ็นเซอร์อยู่ทางด้านในนะครับส่วนระบบไฟของเขาคุณผู้ชมครับ อันนี้จะได้แบบว่า full เลยนะครับ full LED เลย ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับผมไฟหลักหรือไฟหรี่ต่างๆก็เป็น LED หมดแล้วนะครับอันนี้คือรถเพิ่งเข้ามานะผู้ชมผมต้องแจ้งรถเพิ่งเข้ามา แต่สภาพนี่คือสวยมากเนี่ยแค่ล้างคือเอามาจอดตั้งขายได้เลยนะครับแต่ไม่อย่างนั้นแน่นอน เพราะว่าเรานะครับจะทำการเก็บงานให้นะครับด้านล่างครับไฟ fog lamp เป็น LED ด้วยเช่นเดียวกัน ตัดกับสีดำเงานะครับผมเพื่อเพิ่มความสปอร์ตเนาะ กันชนด้านหน้า bumper ด้านหน้าเหมือนชุดดีไซน์สปอร์ตนะครับมีลิ้นหน้าให้สีดำแบบนี้นะครับตัวถังสีขาวกับสีดำผมว่ามันลงตัวมากๆนะครับคุณผู้ชมสังเกตนะครับบริเวณ body ของเขาเนาะด้วยความที่เขาเป็นแนวรถแนว crossover นะครับสิ่งที่คุณจะได้ไปนะครับนั่นก็คือในส่วนของ ground clearance นะครับความสูงจากพื้นนะครับเขามีความสูงจากพื้นเนี่ยในระดับหนึ่งเลยนะครับจึงทำให้นะครับนิสสัน Kicks คันนี้สามารถนะครับลุยบนทางฝุ่นได้ทางลูกรังได้ หรือขับในเมืองทั่วไปทำได้นะครับซึ่งผมมองว่ารถแนว crossover ณ ปัจจุบันสมัยนี้ครับต้องอเนกประสงค์แบบนี้นะครับและขนาด body ไม่ได้ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่ได้เกินไปกำลังดีคุณผู้ชมครับแล้วแม็กที่คุณผู้ชมจะได้ไปนะครับจะเป็นแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับส่วนยางที่ติดรถมาเนี่ยเป็นยางมิชลินนะครับปี 2022 แต่เดี๋ยวเราทำการเก็บเปลี่ยนให้นะครับนะเป็นปี 25 ให้นะครับเพราะรถคันนี้เพิ่งเข้ามาก็เลยหยิบมาให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับในส่วนของมือเปิดนะครับเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมมีกับปุ่มของ Smart Entry มาให้นะครับทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับกด1ทีครับเป็นการปลดล็อกรถครับเมื่อปลดล็อกรถแล้วใช่ไหมครับกระจกจะกางออกมาแบบนี้เมื่อเราล็อกรถครับ กระจกก็จะหุบแบบนี้นะครับซึ่งผมมองว่าโอเคนะโอเคเลยเวลาเราจอดนะเพื่อแบบว่าความปลอดภัยของตัวรถเราเองด้วยนะครับอ่ะด้านบนนะครับผมกันศาสตร์ตรงรุ่นของ Nissan Kicks ครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยอ่ะเพื่อนครับเดี๋ยวเรามาดู body ของตัวรถกันหน่อยดีกว่านะครับคันรถเพิ่งเข้ามานะครับเบื้องต้นที่เปิดให้ดูนะเพื่อความสบายใจของลูกค้าทุกท่านนะครับว่ารถของเรานะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อหรือว่ากรอใหม่นะครับ marking ต่างๆอยู่ครบทุกจุดนะครับน็อตบริเวณเสา B คุณผู้ชมนะครับน็อตเสา B ไม่มีการขยับนะครับแกะถอดไขหรือเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นครับรวมไปถึงน็อตฝาประตูทางด้านหน้านะครับผมก็ไม่มีการขยับถอดไขเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณเห็นนิสสัน Kicks คันนี้แล้วนะครับเกิดอยากลองขับขี่ครับยินดีเลยนะครับมาหาเราได้ที่โชว์รูมนะครับ Regent Home Car นะครับตั้งอยู่บริเวณกรุงเทพมหานครราชพฤกษ์ตลิ่งชันนะครับอยู่ตรงซอยปากน้ำกระจงทอง15นะครับเข้ามาได้เลยมาลอง test drive ได้นะครับทุกคันในโชว์รูมเลยนะ ฮะอ่ะดู body ด้านหลังกันนะครับผมนะ mark ต่างๆนะครับอยู่ครบสวยๆแบบนี้นะครับมีใบ cer ให้ทุกคันนะครับรับประกันโครงสร้างรับประกันตรงถังให้นะครับอ่ะดูในส่วนนี้กันหน่อยผู้ชมครับลายแม็กเนาะ ลายแม็กนะครับสีดำแบบนี้นะครับเป็นแม็กตรงรุ่นของเขาเนาะสีสวยนะ นะครับช่วงล่างเดิมนะครับแล้วก็มีโป่งซุ้มล้อมาให้หน้าหลังนะครับอ่ะมาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายผมชอบมากนะครับผมสำหรับตัวนิสสัน Kicks เนาะเสาอากาศจะได้เป็นแบบ shark fin นะครับมีสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมมีไฟเบรกรุ่นที่3มาให้แล้วสิ่งที่พิเศษคันนี้ครับถ้าคุณผู้ชมได้ตัว trim ของ VL ใช่ไหม เขาจะมีกล้องทางด้านหลังนะครับเพื่อเป็นการสะท้อนนะครับบริเวณกระจกมองหลังเดี๋ยวผมจะพาดูทางด้านในด้วยนะครับโลโก้นิสสันชัดเจนนะครับไฟเป็น LED นะครับเปิดฝาท้ายขึ้นมาคุณผู้ชมครับ ผมสงสัยอย่างนึงนะถ้าเกิดเป็นตัว VL คุณผู้ชมครับเป็น trim ตัวท็อปใช่ไหมคุณจะได้แผ่นบังสัมภาระนะครับถ้าเกิดเป็นตัว V ลงไปคุณจะไม่ได้อันนี้ผมสงสัยนะทำไมก็ไม่รู้นะครับถาดรองตรงรุ่นมีมาให้นะครับเปิดขึ้นมาคุณผู้ชมครับจะเจอกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมนะอยู่ทางด้านหลังตรงนี้อุปกรณ์ซีลยางต่างๆนะครับอยู่ครบคัน body ต่างๆแท้เดิมนะครับซีลฝาท้ายจิกไปมีรอยเล็บครับ น็อตไม่มีขยับแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะครับด้านท้ายสวยมากส่วนตัวผมชอบมากๆคุณผู้ชมนะครับอ่ะมาดูด้านขวากันคุณผู้ชมครับ ด้านขวา body เดี๋ยวดูล้อก่อนล้อก่อนล้อก่อนนะครับล้อเดิมๆนะครับไม่มีขยับเนาะนะครับอ่ะดู body กันคุณผู้ชมครับ body เนาะดึงดูซิเป็นยังไงคุณผู้ชม ปึ๊บเขาให้นะครับ body เดิมๆนะ สวยงามพร้อมใช้งานเลยนะครับซึ่งราคานิสสัน Kicks ตอนออกป้ายแดงนะครับใน trim ของตัว VL นะครับจะอยู่ที่1ล้าน4 1ล้านกับอีก 45,000 บาทนะครับพอเป็นมือ2ครับราคาตัวนี้นะราคาดีแอบกระซิบเลยนะราคาดีมากนะครับ อ่ะดูโครงสร้างคุณผู้ชม โครงสร้างม้าต่างๆนะครับสวยชิดแบบนี้นะครับเรียงตัวสวยๆเลยนะครับผมส่วนถัดไปนะครับน็อตบริเวณเสา B เช่นเดียวกันนะครับผมเสา B น็อตเดิมนะครับไม่มีการขยับถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นเช่นเดียวกันนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรานี่ครับผมขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงในส่วนของห้องเครื่องนิสสัน Kicks คันนี้นะครับคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับเขาจะมีทางด้านซ้ายของนี่นะจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรนะครับซึ่งเครื่องยนต์บล็อกนี้เนาะเครื่องยนต์3สูบแถวเรียงนะครับจะอยู่ในตัวของนิสสันโนตนิสสันอเมร่าหรือนิสสันมาร์ชครับจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกนี้เนาะส่วนทางด้านนี้ครับจะเป็นมอเตอร์แบตเตอรี่เนาะนิสสัน e-Power นะครับซึ่งการทำงานของ ระบบนี้นะครับก็คือเมื่อเครื่องยนต์นะครับมีการใช้งานหรือติดอยู่นะครับจะเป็นการปั่นไฟ generate เข้าไปในตัวของมอเตอร์แบตเตอรี่นะครับเพื่อทำให้กำลังจากมอเตอร์ครับส่งไปที่เพลาเพื่อเป็นการขับนะครับซึ่งคันนี้สามารถวิ่งโหมด EV ล้วนได้ นะครับนะเครื่องยนต์เนี่ยที่ได้ไปนะครับเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรนะครับผมรหัสเครื่องยนต์ของเขาจะเป็น HR นะครับ 12DE ขนาด 1.2 ลิตรครับให้ CC อยู่ที่ 1,198 cc นะครับผมส่วนในส่วนของ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับนะ 2.06 กิโลวัตต์อาวนะครับ ถือว่าโอเคนะครับขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเนาะนะครับผมชนกับเกียร์นะครับเกียร์ที่ได้ไปนะเป็นเกียร์ที่ผมชอบมากๆนะครับเป็นเกียร์ซิงเกิลนะครับ speed single speed เกียร์นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่136แรงม้าครับกับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่280นิวตันเมตร นะครับซึ่ง จากที่เราเกริ่นข้างต้นไปเนี่ยสมรรถนะของเขานะก็ถือว่าไม่ได้ แรงม้าไม่ได้เยอะมากพี่น้องครับแต่แรงบิดของเขาเอาเรื่องเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนจะเจาะลึกเรื่อง detail นะครับเดี๋ยวเราไปเจาะพูดคุยกันด้านในนะครับแต่ก่อนที่จะไปนะครับเดี๋ยวดูโครงสร้างก่อนพี่น้องครับโครงสร้างเบื้องต้นนะครับ น็อตไม่มีขยับ นะครับ body สวยนะครับสีสวยเลยน็อตไม่มีขยับเนาะกิ๊บล็อกไฟหน้าไม่เคยแกะ นะครับรวมไปถึงบริเวณคานหน้าของตัวรถครับสีบางเดิมแบบนี้นะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบครันนะครับทางด้านซ้ายกิ๊บล็อกเดิมสติ๊กเกอร์เดิมนะครับแบบนี้เลย เอาไปท่านี้เลยนะ อันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานคุณผู้ชมครับยังไม่ได้เก็บงานสวยขนาดนี้เลยนะฉนวนครับกันความร้อนเดิมมีให้อยู่คันนี้เลขไมล์น้อยนะครับ มอกเดิมมีให้สติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบนะครับแบบนี้เลยแล้วก็สังเกตดูตรงนี้นะตรงเขาเรียกว่าที่ล็อกฝาโปรงหน้าใช่ไหมคันนี้แทบไม่ค่อยเปิดเลย รอยถลอกไม่ค่อยเยอะเนาะ ไม่แท้แน่นอนนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ขออนุญาต เก็บนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราย้ายไปด้านในกันนะครับไปดูออปชันของ Nissan Kicks คันนี้กันครับอ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวของ Nissan Kicks กันแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับเหยียบเบรกนะครับกดปุ่ม Push Start ซึ่งปุ่ม Push Start ของเขาจะอยู่บริเวณตรงคอนโซลเกียร์ตรงนี้นะกด1ทีครับ ใช่ครับคุณผู้ชมครับติดแล้วนะครับนะเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ยไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงไหมเนาะอ่ะดับไปแล้วนะครับอันนี้คือ ทำการนะครับ Start Engine เนาะผ่านนะครับมอเตอร์ไฟฟ้า 100% นะครับแต่เราสามารถเปิดคำสั่งนะครับให้เขาทำการชาร์จไฟได้นะครับโดยการที่เรา เนี่ยครับต้องกดในส่วนของโหมดการขับขี่เนาะไปที่โหมดนะครับ Smart หรือ Eco นะครับแล้วก็ปุ่มชาร์จลงมาค้างไว้ครับ จะเป็นการสั่งให้เครื่องยนต์ติดเพื่อทำการชาร์จไฟ นะครับ แต่เมื่อเรากดยกเลิกคุณผู้ชมครับ อาจจะไม่ได้หยุดเลยโดยอัตโนมัตินะครับผมจะทำงานโดยกล่อง ECU เขาทำการควบคุมเองนะครับเนี่ยอันนี้ผมกดยกเลิกชาร์จนะ มันก็จะไม่ดับโดยทันทีนะครับต้องสักพักหนึ่งถึงการตัดการทำงานตัดหรือตัดการชาร์จไปนั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมครับแล้วก็ใน trim ของ VL นะครับสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้เพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือบริเวณกระจกมองหลังตรงนี้ครับคุณสังเกตดีๆนะเขาไม่ใช่กระจกนะครับมันเป็นการสะท้อนจากกล้องนะครับนี่เมื่อเรากดตัดแสงจะเป็นการปิดแบบนี้ปิดมืดไปเลยนะครับแต่เมื่อเรากดเปิดหนึ่งทีครับ แบบนี้เลยครับนะฮะเมื่อเราก็ถามว่าใช้งานจริงได้ไหมผมบอกนี้เลยว่าใช้งานจริงได้นะครับแล้วเขานะครับไม่ได้ทำงานร่วมกับกล้อง 360 นะครับเป็นการทำงานแยกกันอย่างชัดเจนครับ อันนี้คือเป็นกล้องหน้าแล้วก็โมเดล3มิติของรถนะครับ กล้องทางด้านข้างนะครับ ขึ้นแบบนี้ หรือเมื่อเราเข้าเกียร์2เข้าเกียร์ถอยหลังผู้ชมครับโดยการนะครับผลักมาที่ทางด้านขวา1ทีครับเพราะนี่คือเกียร์ one pedal นะครับหากด้านขวา1ทีครับจะเป็นการเข้าเกียร์ว่างครับดันขึ้น1ทีจะเป็นการเข้าเกียร์ R นะครับเมื่อเราจะเข้าเกียร์ว่างครับผลักด้านขวาอีก1ทีครับ จะเป็นการอยู่ที่เกียร์ N แล้วกดเบรกมือโดยการกดปุ่ม P ครับ ซึ่งการทำงานของเกียร์นี้ใช้งานไม่ได้ยากคุณผู้ชมนะครับผมคุณผู้ชมครับแล้วในส่วนของ Nissan Kicks คันนี้นะครับเขาเป็นรถนะครับที่มีการขับขี่คล้ายรถ EV 100% ครับโดยการจะมีโหมดขับขี่ให้ถึง2โหมดนะครับโหมดแรกคือโหมด S นะครับ S ในที่นี้คือไม่ใช่สปอร์ตนะครับจะเป็นโหมด Smart แล้วอีกโหมดหนึ่งครับจะเป็นโหมด Eco ครับ ซึ่งเมื่อเราอยู่ที่โหมด S ครับคุณผู้ชม สามารถใช้เกียร์ของเกียร์ One Pedal ได้อย่าง 100% นะครับ ระบบการทำงานของเขานะครับก็คือเมื่อเรานะครับแตะคันเร่งก็เหมือนรถทั่วไปนะครับแต่เมื่อเรายกคันเร่งครับจะทำการหน่วงเครื่องยนต์ผ่านมอเตอร์ไฟฟ้าครับทำงานมีความคล้ายคลึงกับ ในตัวของ Engine Brake นะครับซึ่งตอนแรกๆที่เราขับขี่เนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นชินนะครับอาจจะเกิดอย่างนี้ได้หรือเกิดการเวียนหัวได้นะครับแต่เมื่อเกิดเราคุ้นชินกับมันแล้วครับการทำงานของเกียร์ One Pedal นะครับตอบโจทย์มากเมื่อเราขับขี่ไปยกคันเร่งครับหน่วงลงแตะเบรกเบาๆครับ จะเป็นการเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่รถมากยิ่งขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะระบบการทำงานของเกียร์ One Pedal นะครับแล้วส่วนต่อไปผู้ชมครับในส่วนของพวงมาลัยตรงนี้เนาะดีไซน์ที่ผู้ชมจะได้ไปนะครับจะเป็นดีไซน์ D shape แบบนี้นะครับจะเป็นดีไซน์ออกแบบมาให้หลบกับตัวเลนหน้าขาของเราเนาะซึ่งผมสูง 175 ครับหน้าขาเหลือนะเสื้อพวงมาลัยของเขานะครับสามารถปรับทิศทางได้ด้วยเนาะปรับลงครับปรับขึ้นปรับใกล้ปรับไกลทำได้หมดทุกอย่างนะครับซึ่งผมชอบพวงมาลัย D shape มากเพราะเขาจะหลบหน้าขาชัดเจนเมื่อเราลงจากรถครับพี่ลองสังเกตดูเห็นไหมขาผมเหลือมากขึ้นลงครับ สบายๆนะครับผมแล้วในส่วนพวงมาลัยครับดีไซน์เป็นดีไซน์ D shape ปุ๊บ multifunction มีให้ครบครับรวมไปถึงนะครับการทำงานของ Cruise Control ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Intelligent Cruise Control ครับการทำงานของเขาเนี่ยจะเป็นการใช้เรดาร์ตรวจจับจากคันหน้าครับซึ่งรถส่วนใหญ่นะครับการใช้งานของระบบ Cruise Control หรือระบบการนำทางแบบแปรผันนะครับจะทำการโดยการใช้กล้อง จับคันหน้าและตามความเร็วแต่ของ Nissan Kicks ครับจะเป็นการใช้เรดาร์ที่ฝังอยู่ตรงนี้ จับคันหน้าแล้วก็วิ่งตาม นะครับซึ่งจะให้ความแม่นยำค่อนข้างสูงครับแล้วหลักการทำงานของ Intelligent Cruise Control ครับคือเราสามารถตามคันหน้าได้จนถึงจุดหยุดนิ่งครับก็คือความเร็ว0กิโลเมตรนั่นเองแต่นะครับจะอยู่ที่0กิโลเมตร2วินาทีเท่านั้นครับเมื่อเข้าวินาทีที่3นะครับเราจะต้องกดรีซูมเพื่อขับตามคันหน้าแต่ถ้าเกิด 1-2 วิครับ Nissan Kicks คันนี้จะทำการออกตามคันหน้าโดยอัตโนมัติครับในส่วนถัดไปนะครับก็คือระบบของความปลอดภัยของเขานะครับซึ่งนะครับ Nissan Kicks คันนี้เขามีระบบการเตือนออกนอกเลนมาให้จากโรงงานครับแต่นะครับจะเป็นการเสียงแจ้งเตือนเมื่อเราออกนอกเลนแบบนี้ครับจะมีเสียงแจ้งเตือนมาแต่จะไม่มีการระบบงานดึงกลับมาให้แบบนี้อันนี้ยังไม่มีให้นะครับรวมไปถึงระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมครับ traction control มีมาให้ครับระบบของ Auto High Beam มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของเขานะก็คือบริเวณไฟสองเท้าตรงนี้ครับกดทางปุ่มด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นการเปลี่ยนสีคุณผู้ชมครับเปลี่ยนสีได้มีสีให้เลือกมากมายหลายสีนะครับเมื่อตอนกลางคืนเนี่ยสว่างมากคุณผู้ชมครับแล้วก็สวยงามนะฮะในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะครับจะเป็นแบบ TFT นะครับผมซึ่งจะเป็นการอย่างตัวนี้ทางด้านซ้ายที่ขึ้นโชว์นะครับจะเป็นการ regen ไฟนะครับจากเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรเนาะไปที่มอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะเป็นการขึ้นแบบนี้นะสามารถนะครับดูเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับโดยการบังคับปุ่มทางด้านซ้ายตรงนี้เนาะเป็นการเลื่อนดูหน้าจอต่างๆนะครับเช่นนะครับผมการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ เอเวอเรสต่างๆรวมไปถึงนะครับ การเปลี่ยนเพลงก็ทำได้ผ่านทางด้านซ้ายมือด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง Nissan Kicks เขานะครับบริเวณตรงกลางผู้ชมสังเกตตรงนี้นะเขาจะมีเป็นตำแหน่งเกียร์นะครับอย่างตอนนี้อยู่ที่เกียร์ P ใช่ไหมเมื่อเราเข้าที่เกียร์ N ครับก็จะขึ้นเกียร์ N ทุกอย่างคือแสดงบริเวณหน้าปัดเรือนไมล์ตรงนี้หมดเลยนะครับแล้วทางด้านขวามือผู้ชมครับจะเป็นการ แจ้งความเร็วนะครับว่าที่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมส่วนคันนี้เลขไมล์นะครับอยู่เพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเนาะถือว่าไม่น้อยนะครับแล้วก็มีประกอบการต่างๆอยู่ครบนะครับขยับมาสู่ต่อไปผู้ชมครับบริเวณตรงจอกลางของเขาเนาะจะเป็นจอทัชสกรีนนะครับขนาดอยู่ที่ 8 นิ้วคุณผู้ชมครับซึ่งนะครับเขารองรับแอปพลิเคชันเนี่ยผมมากมายเนาะรวมไปถึงครับ Apple CarPlay ได้นะครับโดยแต่ข้อเสียผม เซ็งอย่างหนึ่งคือเป็นยังเป็นแบบเสียบสายอยู่คุณผู้ชมครับเมื่อเราเสียบสายถึงจะใช้งาน Apple CarPlay ได้นะครับ เมื่อแต่มันไม่มีแบบไม่มีแบบไร้สายให้อันนี้ผมไม่ค่อยโอเคนะครับน่าจะมีไร้สายมาให้เนาะเพราะว่าคุณผู้ชมอย่าลืมนะรถคันนี้คือรถมูลค่ารถหลักล้านนะตอนออกห้างป้ายแดงเนี่ยคือหลักล้านนะครับอันนี้เสียดาย นะฮะอ่ะแล้วเขารองรับในส่วนของสั่งการด้วยเสียงด้วยนะครับโดยการที่เรากดไปที่ทางด้านขวามือนะครับจะมีไอคอนรูปปากเนาะ Regent Home Car
ฉันเจอหนึ่งตัวเลือก RegentHome Car ที่ซอยปากน้ำกระโจมทอง 15
กดเริ่มได้เลยนะครับซึ่งผมมองว่าเป็น option ที่โอเคนะสั่งการด้วยเสียงมีมาให้ดีกว่านะครับผมรวมไปถึงครับเครื่องเสียงที่เขามีมาให้ติดรถนะผมมองตรงๆเลยว่าเสียงดีมากคุณผู้ชมฟังเสียงดูครับ ประมาณนี้นะครับก็คือกระหึ่มและเสียงเบสแน่นๆนะครับผม อ่ะ แล้วก็นะครับผมเมื่อกี้เราก็เกริ่นเรื่องกล้องไปแล้วเนาะนะครับนะอ่ะดูส่วนถัดไปกันคือระบบปรับอากาศของเขานะครับซึ่งระบบปรับอากาศของทางนิสสัน Kicks นะครับผมส่วนตัวนะครับมันเย็นเพียงพอถึงห้องแถว2เลยนะครับอันนี้ผมเปิดไปที่2ขีดนะครับคือเย็นฉ่ำไปถึงทางด้านหลังเลยเดี๋ยวเราขออนุญาตฟังให้คุณผู้ชมฟังเสียงแรงลมหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะปรับสุดเลยครับ แรงลมคือฉ่ำมากคุณผู้ชมนะครับแล้วเป็น auto เนาะสามารถกด auto ได้นะครับนะกด auto ได้นะครับหน้ากากแอร์ต่างๆไม่มีฟันหลอนะครับบริเวณตรงกลางจะมีไฟฉุกเฉินให้แบบนี้ แต่ตอนนี้ ผมอยากได้เป็น soft touch ซึ่ง อันนี้เป็นพลาสติก ABS อยู่นะครับต้องแจ้งให้ทราบเนาะอ่ะม่านบังแดดคุณผู้ชมครับมีมาให้2ฝั่งนะครับผมมีกระจกมาให้มีไฟมาให้ทั้ง2ฝั่งอันนี้ถือว่าดี ดีเราก็ชมนะครับไฟในห้องผู้โดยสารคุณผู้ชมครับเป็นไฟแยกซ้ายขวาชัดเจนแบบนี้นะครับเป็นแสงสีขาวจากโรงงานมาเลย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแสงสีส้มนะครับนี่แสงสีขาวว่าโอเคเลยนะ ในส่วนของเบาะที่ผู้ชมจะได้ไปนะครับจะได้เป็นสีดำสปอร์ตแบบนี้นะครับดีไซน์เขาจะเป็นกึ่ง bucket seat นะครับซึ่งเบาะของเขาจะเป็นเบาะปรับ manual นะครับผมในตัวในทุกเกรดเลยจะเป็นปรับ manual หมดนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้ภายในนะครับเป็นสี two-tone นะครับตอนออกห้างป้ายแดงจะมีให้เลือกแค่สีเดียวคือสีดำและส้มนะครับจะเป็นการบวกเงินเพิ่มอีก 15,000 บาทครับจะเป็นการทำเบาะ two-tone แผงประตูด้านข้างสี two-tone นะครับแต่คันนี้ไม่ได้กด option นั้นมานะครับผมมองว่าสีดำก็ดูสวยไม่แพ้สีขาวสีดำส้มครับ แผงประตูด้านข้างคุณผู้ชมครับจะเป็นสีดำนะครับผมสลับกับสี black high gloss แล้วก็สี silver นะครับดีไซน์สวยงามตรงมือเปิดนะครับเป็นสีโครเมียม วัสดุต่างๆคือพรีเมียมมากๆนะครับ อ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาในตัวของ Nissan Kicks กันแล้วเนาะนะครับซึ่งเบาะแถว2ของเขานะครับ สิ่งแรกที่ชอบก็คือความนุ่มครับ มันนุ่มมากนะเหมือนนั่งโซฟาอยู่บ้านคุณผู้ชมนะครับแต่ข้อติมีไหมมีแน่นอนคุณผู้ชมครับผมเจอข้อหนึ่งเนาะก็คือเบาะของเขาอ่ะมันไม่สามารถปรับพนักพิงได้ครับจะอยู่ท่าไหนท่านั้นเลยปรับไม่ได้ปรับพักเอนแบบนี้ได้แค่แบบเดียวนะครับแต่ อย่าเพิ่งไปว่าเขาครับ ดูที่เขาดีไซน์เบาะมาครับ ปรับหมอนขึ้น 1ตำแหน่งครับ แล้วลองนั่งดูคุณผู้ชม ถ้านั่งนะครับจะมีการเอนหลังเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้นั่งหลังตรงนะ เอนหลังเล็กน้อย ground clearance เอ้ยไม่ใช่ ground clearance สิ legroom นะครับ legroom เหลือนะครับประมาณกำปั้นอีก 3 นิ้วนะครับ headroom ประมาณ 1กำปั้นครึ่งครับ ก็ถือว่าห้องโดยสารแถว 2 นะครับ โปร่งโปร่งมากๆนะครับ เสา A เสา B และเสา C นะครับ โปร่งกระจกขนาดใหญ่ไม่อึดอัดครับอ่ะลองจินตนาการเมื่อเรานะครับต้องนั่งตรงกลางคุณผู้ชมครับ ส่วนตัวผมนะครับสูงที่ 175 นะครับผมอ่ะปรับหมอน 1ตำแหน่งครับ อ่ะถ้าเกิดเราไม่แชร์ legroom กับเพื่อนนะนั่งไม่ได้นะครับ ต้องแชร์หน่อย แล้วลองนั่งตรงกลางดู ทัศนวิสัยผมว่าโอเคนะครับ แล้วก็เบาะพนักพิงทางด้านหลังเนี่ยไม่ได้แข็งคุณผู้ชมครับเป็นนุ่มๆเลยนะครับ จึงทำให้นั่งเดินทางไกลเนี่ยนั่งได้นะครับ ไม่ได้แย่นั่งได้ครับ รวมๆแล้วเนาะผมว่านะครับนิสสัน Kicks คันนี้เหมาะกับใครใช่ไหม เหมาะกับคนนะครับที่กำลัง สับสนว่าจะไป EV หรือไปไฮบริดดี แต่ถ้าเกิดคุณจะเอานิสสัน Kicks อ่ะคุณต้องมีไลฟ์สไตล์แบบนี้ครับหนึ่งเลย ชื่นชอบในนวัตกรรมครับนิสสัน Kicks ให้คุณได้ 2 คุณไม่ใช่คนขับรถเร็วนะครับ เพราะนิสสัน Kicks อ่ะจะเป็นการเครื่อง1,200ใช่ไหม เครื่อง1,200อ่ะปั่นพลังงานไปที่มอเตอร์นะครับ เมื่อความเร็วนะครับเกิน 140 เนี่ยต้องพูดตามตรงว่าจะมีความหน่วงเล็กน้อย ย้ำว่าเล็กน้อยนะแต่ผู้ชมขับขี่ในเมืองครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับผมทั้งอัตราการตอบสนองครับ handling ต่างๆ torque ต่างๆ โอเคมากๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ซึ่งทางโรงงานเคลมมา 23 โลลิตรนิสสัน Kicks ครับ ตอบโจทย์ของคุณหรือเปล่า คุณลองพิจารณาดูครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตสรุปราคากัน rate ผ่อนโปรโมชั่นครับที่ Regent Home Car จัดให้คุณผู้ชมในวันนี้ครับ และความคุ้มค่านี้ครับประหยัดจากป้ายแดงไปมากกว่า 50%ครับ ซึ่ง Regent Home Car ครับนำมาแบ่งปันกันนะครับอยู่เพียงแค่ 525,000 บาทเท่านั้นครับ rate ผ่อนของนิสสัน Kicks นะครับอยู่เพียงแค่ประมาณสัก 8,000 หน่อยๆจนถึง 9,000 ต้นๆนะครับยินดีดูแลทุกเคสให้แน่นอนนะครับหากคุณชื่นชอบในแบรนด์นิสสันชื่นชอบดีไซน์ครับนิสสัน Kicks คันนี้คือคำตอบทุกอย่างทุกไลฟ์สไตล์ครับ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับ ผมก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ subscribe ไปด้วยเมื่อคุณผู้ชมชอบอยากได้นะครับ ด้านล่างได้เลยครับ s i ไปที่ YT Legend ครับ หรือว่าติดต่อด้านล่างนะครับ 0894588661 นะครับ ผมเจจาก Legend และทีมงานนะครับ พร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ